เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมคนดูทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยก็อยู่ผมช่อง XENTZ CH กันอีกเช่นเคยนะ โดยภายในคลิปนี้ครับผมก็จะมาสรุปประเด็น Drama Producer ของ Anime เรื่อง Yourname ล่าสุด ที่จะต้องเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากมายเลยครับในช่วงไม่นานมานี้ ซึ่งผมนั้นเนี่ยก็เพิ่งเห็นประเด็น Drama ครั้งนี้ครับ ก็จึงได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับประเด็น Drama ครั้งนี้ แล้วมาเล่าต่อให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนั่นเองฮะ และต้นสายปลายเหตุของประเด็น Drama ครั้งนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง และเรื่องราวมันจะเป็นยังไงบ้าง ก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม โคอิจิโร่ อิโตะ Producer Anime วัย 52 ปี ที่เขาเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน Producer Anime ที่ร่วมงานกับอาจารย์ Makotoshinkai ในการสร้าง Anime หลายต่อหลายเรื่อง เช่น Yourname หลับตาฝันถึงชื่อเธอ Weatheringwithyou ฤดูฝันฉันมีเธอ และผลงานล่าสุดของอาจารย์มาโกโตะอย่างเรื่อง Suzume โดยเมื่อไม่นานมานี้ครับมันก็ดูเหมือนว่าคุณโคอิจิโร่ อิโตะนั้นจะพบกับปัญหาเข้าซะแล้วครับ เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คุณโคอิจิโร่ถูกตำรวจจังหวัดวาคายาม่าเข้าจับกุมตัว ในข้อหาค้าประเวณีเด็กและสื่อลามกอนาจารเด็ก ในการที่คุณโคอิจิโร่นั้นได้ไปทำการจ่ายเงินให้เด็กมัธยมปลายวัย 15 ปี ถ่ายภาพเปลือย และส่งภาพนั้นมาให้กับเขาผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดีย ซึ่งจากข้อมูลครับก็ระบุว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นั้นเกิดขึ้นเมื่อปี 2021 ที่ในตอนนั้นครับคุณโคอิจิโร่ก็ได้ไปพบกับเด็กสาววัย 15 ปี หรือผู้เสียหายจากในโซเชียลมีเดีย โดยหลังจากที่ทั้งคู่ได้เจอกันครับ คุณโคอิจิโร่ก็ได้ทักไปคุยกับเด็กสาวคนนั้น ก่อนที่จะขอให้เธอเนี่ยถ่ายภาพเปลือยของตนเองส่งมาให้เขา โดยแลกกับเงินจำนวน 12,500 เยน โดยตัวของคุณโคอิจิโร่ก็ได้ให้การกับตำรวจนะครับว่า เขาบอกให้เด็กสาวคนนั้นเนี่ยส่งภาพเปลือยเพื่อแลกกับเงิน 12,500 เยนจริงครับ แต่ในตอนนั้นเขาไม่รู้เลยว่าตัวของเด็กสาวคนนั้นอายุเพียง 15 ปีเท่านั้น และก็ยังไม่บรรลุนิติภาวะเลย เพราะฉะนั้นก็ถือว่ายังเป็นเยาวชนอยู่ ซึ่งคุณโคอิจิโร่ก็บอกกับตำรวจอีกนะครับว่า พอเขารู้อายุของเด็กสาวแล้วเนี่ยเขาก็เลิกติดต่อกับเธอในทันที แต่ถึงมันจะเป็นอย่างนั้นครับคุณโคอิจิโร่ก็ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาเลยว่า เขามีรสนิยมชอบซื้อภาพเปลือยจากผู้หญิง แต่เขาก็จำไม่ได้นะว่าเด็กสาวผู้เสียหายคนนั้นใช่คนที่เขาเคยซื้อภาพด้วยหรือเปล่า เพราะว่าคุณโคอิจิโร่เนี่ยเหมือนว่าเขาจะเคยทำเรื่องทำนองนี้เนี่ยกับหญิงสาวคนอื่นๆมาแล้วด้วย โดยในทางด้านของตำรวจครับก็เผยว่า เรื่องราวในตอนนั้นทุกอย่างอยู่ระหว่างการสอบสวน แต่หลังจากที่ตำรวจได้ค้นคอมพิวเตอร์ของคุณโคอิจิโร่ครับ ทำให้เหล่าตำรวจหลายๆคนต้องตะลึง เพราะข้อมูลต่างๆในคอมพิวเตอร์ของคุณโคอิจิโร่นั้นก็เต็มไปด้วยภาพและคลิปของเด็กสาวและผู้หญิงมากมาย โดยตอนนี้ครับตำรวจก็ต้องตรวจสอบว่าภาพพวกนี้เนี่ยถูกถ่ายเมื่อไหร่ และเด็กสาว ผู้หญิงในภาพนั้นบรรลุนิติภาวะแล้วหรือไม่ ซึ่งตำรวจก็ระบุนะครับว่าการสืบสวนเนี่ยมันก็ยังคงอีกยาวไกล ส่วนในด้านของความคิดเห็นจากผู้คนมากมายในโซเชียลมีเดียนั้น ก็เรียกได้ว่าถูกวิจารณ์กันซะยับเลยนะครับสำหรับคุณโคอิจิโร่ ทางด้านของผู้คนมากมายที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์คุณโคอิจิโร่ จนมันลามไปถึงผลงานที่เขาได้ร่วมสร้างอีกด้วย ซึ่งหลังจากที่ได้เกิดประเด็น Drama ครั้งนี้ขึ้นมาครับ ทางอาจารย์ Makotoshinkai ที่ได้เป็นผู้กำกับในการสร้างผลงาน Anime ร่วมกับคุณโคอิจิโร่นั้น ก็ได้โพสต์ข้อความแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเนื้อหาที่โพสต์เนี่ย อาจารย์ก็ได้กล่าวไว้ว่า ผมรู้สึกตกใจที่ได้เห็นข่าวในการจับกุมผู้เกี่ยวข้องกับการผลิตภาพยนตร์ของผม ก่อนอื่น ผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อผู้เสียหาย และนอกจากนี้ผมก็เสียใจเป็นอย่างยิ่งที่ทำให้ทุกคนที่รักต้องกังวลใจ และสนับสนุนงานของผม โดยส่วนตัวผมเชื่อว่าคุณค่าของงานจะไม่เสียหายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ แต่ผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องถูกมองด้วยความไม่น่าเชื่อถือ ซึ่งมันก็น่าหงุดหงิดและเศร้าใจมาก ซึ่งนี่ครับก็คือสิ่งที่อาจารย์ Makotoshinkai ได้แสดงความคิดเห็น ต่อเหตุการณ์ Drama ที่ได้เกิดขึ้นนั่นเองครับผม และสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่าอาจารย์ Makotoshinkai เนี่ยเขาคือใคร และมี Anime เรื่องไหนบ้างที่เขาเคยเป็นผู้กำกับ และได้แต่งเรื่อง ผมเนี่ยก็มีคลิปแยกให้นะครับสำหรับ 7 Anime ของอาจารย์ Makotoshinkai และสำหรับใครที่สนใจครับผมก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะ เอาล่ะครับ และนี่ก็คือประเด็น Drama ทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้นกับ Producer Anime ท่านนี้ โดยสำหรับประเด็น Drama ครั้งนี้ส่วนตัวของผมเนี่ยก็คิดว่ามันก็ไม่ผิดนะครับ ที่ทางอาจารย์โคอิจิโร่ จะมีรสนิยมชอบเด็กหรือว่ารักเด็กแบบนี้ เพียงแต่ว่ารสนิยมของคุณโคอิจิโร่นั้นมันทำให้คนอื่นเกิดความเดือดร้อนครับ ทั้งตัวของเขาเองและก็ตัวของเด็กสาวด้วย ซึ่งเรื่องรสนิยมครับผมก็เข้าใจนะว่าแต่ละคนเนี่ยมันต้องมีความชอบและมีรสนิยมที่แตกต่างกัน แต่ว่ารสนิยมที่ทุกคนชอบทุกๆคนรักเนี่ย ขอแค่อย่าไปทำให้มันเกิดเรื่องราวหรือเกิดความเดือดร้อนก็พอครับ และผมก็ยังเชื่ออีกนะครับว่า ถ้าคุณโกอิจิโร่ได้กลับตัวกลับใจไม่สร้างความเดือดร้อนแบบเหตุการณ์ครั้งนี้อีกครับ เขาก็จะกลายเป็น Producer ที่ดี และก็ต้องเป็นที่ชื่นชมกันอย่างแน่นอน เนื่องด้วยว่าผลงานที่คุณโคอิจิโร่ได้ร่วมสร้าง ออกมาให้เราได้ดูนั้น มันดีและมันก็คุณภาพอยู่แล้วครับ และสำหรับประเด็นครั้งนี้ผมก็ขอเอาใจช่วยทางคุณโคอิจิโร่นะครับ ก็ขอให้คดีนี้เนี่ยจบลงกันไปด้วยดี เพื่อที่คุณนั้นจะได้กลับมาร่วมสร้าง Anime สุดคุณภาพมาให้พวกเรานั้นได้ดูกันนั่นเองครับ และสุดท้ายครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม